ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันครับ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะกันครับเช่นเคยเดี๋ยวเรามาตามผลการแข่งขันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับซึ่งพาท่านผู้ชมมาทางฝั่งซาอุแล้วนะครับเป็นเกมบอลถ้วยเนาะซาอุดิอาระเบียซุปเปอร์คัพเป็นการพบกันระหว่างอัลนาเซลครับก็ดวลกันกับอัลอิติฮัดเจ้าของแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นก่อนนั่นเอง โดยเป็นทางฝั่งอัลนาเซลของพรีโดครับที่เฉือนเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง อัลนาเซลเนี่ยต้องเล่นด้วยตัวผู้เล่นสิบตัวเป็นราวๆเจ็ดสิบห้านาทีเลยนะรวมช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ เอ่อทางฝั่งอัลนาเซลเนี่ยออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สิบนะจากซาดิโอมาเน่ครับ หนึ่งศูนย์ ทางฝั่งอัลอิติฮัดเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอจากสตีเฟนเบิร์กไวนะอดีตแข้งเก่าของไก่เดือยทองนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับมาเน่ผู้ยิงประตูในนาทีที่ ยี่สิบห้าเนี่ยมาโดนใบแดงจากการไปย่ำใส่บริเวณหน้าท้องของผู้รักษาประตูอัลอิติฮัดนะครับทำให้เจ้าตัวโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับใบแดงโดยตรงเลย เริ่มต้นครึ่งหลังมาได้เพียงนาทีที่หกสิบเอ็ดครับพรีโดเนี่ยโอ้โหหลุดเดี่ยวนะครับแต่ก็ แหมนะครับหลุดเดี่ยวไปขนาดนี้ไปดวล หนึ่งหนึ่ง กับผู้รักษาประตูแล้วนะครับแต่ก็ยังใจกว้างนะขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังไล่ล่าสถิติ หนึ่งพัน ประตูอยู่นะครับยังใจกว้างเลือกแอสซิสต์ไปให้กับชาวเฟลิกนะครับที่วิ่งเติมมาด้วยนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้ประเดิมประตูแรกกับสโมสรใหม่อย่างอัลนาเซลเลยนะครับสำหรับชูอัลเฟลิกเนาะทำให้ประตูนี้ก็เป็นประตูสำคัญนะครับชี้ผลการแข่งขันในเกมนี้นะครับทำให้อัลนาเซลเนี่ยทะลุรอบชิงของซาอุดิอาระเบียซูเปอร์คัพนั่นเอง โดยทีมของพรีโดเนี่ยจะต้องไปรอฟังผลนะครับว่าใครจะได้ไปเข้าชิงกับพวกเขาเนาะระหว่างคู่อัลคาดิซิยานะครับจะพบกับอัลอารีของริยาดมาเรสนั่นเอง พาท่านผู้ชมมาส่งท้ายกันที่ผลการแข่งขันของเกมลีกลาลิก้าสเปนนะครับทางฝั่งสเปนกันบ้างซึ่งเตะกันเพียงแค่คู่เดียวเนาะแต่ก็เป็นคู่ที่พลาดไม่ได้ครับในการที่จะหยิบเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างของเรอัลมาดริดครับเปิดลังซานติอาโกเบนาเบลต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่านั่นเอง ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับที่เฉือนเอาชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับโดยเรอัลมาดริดเนี่ยเริ่มต้นครึ่งหลังมาได้เพียงนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับมาได้จุดโทษซึ่งเป็นคิริยาเนปาเป้ครับเจ้าของเบอร์สิบคนใหม่ได้ฉลองเบอร์เสื้อเลยนะครับสังหารจุดโทษเข้าไปไม่มีพลาดพาทีมออกนำไปในนาทีดังกล่าว แล้วก็ทางฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยโอ้โห ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ครับกำลังจะจบเกมอยู่แล้วนะในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ครับทีมมาเหลือสิบตัวเพราะว่าอาเบลเบรโตเนสนะครับมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามแบบเป็นใบแดงโดยตรงนะครับ ทำให้จบเกมนี้ครับราชาชุดขาวก็คว้าสามคะแนนสำคัญไปได้นะเกมแรกของฤดูกาลแบบนี้ถึงแม้จะยิงไม่เยอะเป็นเกมเอ่อประเดิมโค้ชคนใหม่ด้วยหมายถึงประเดิมเกมลีกอย่างเป็นทางการอ่ะนะประเดิมเบอร์สิบคนใหม่อย่างคิริยานเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับก็มีประตูมาฝากถึงแม้จะเป็นเกมที่ยิงไม่เยอะแต่ยังไงก็จบลงด้วยการชนะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะไม่แย่จนเกินไปนะครับสำหรับเกมเกมแรกของชาบีอลอนโซนั่นเอง ข่าวแรกของวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเกี่ยวกับดีลสถานการณ์ของการ์นาโชกับเชลซีนะครับเมื่อล่าสุดโรมาโน่ได้รายงานว่าเชลซีเนี่ยกำลังเดินหน้าเร่งเจรจาในการคว้าตัวเจ้าอาเรฮันโดกานาโชมาจากแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับโดยข้อตกลงของดีลนี้เนี่ยมันกำลังจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้แล้วนะครับใกล้เข้ามาแล้ว การ์นาโชเนี่ยโรมาโน่ยังเสริมว่านักเตะได้ปฏิเสธนะครับข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับมีบาเยิร์นนะมีเสือใต้แบบสนใจในตัวของนักเตะด้วยแต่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 นักเตะครับต้องการย้ายไปอยู่กับเชลซีเท่านั้นนะครับก็เป็นรายงานที่แบบไงแบบเหมือนกับครั้งก่อนๆเลยเนาะเวลาแบบโรมาโน่รายงานเกี่ยวกับดีลของการ์นาโชนะครับ ก็ความต้องการของนักเตะยังคงชัดเจนนะครับเหมือนเดิม โรมาโน่ยังเสริมอีกนะครับว่าเขาเนี่ย ถ้าไม่ได้แบบย้ายมาอยู่กับเชลซีก็ต้องการอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปนะจนถึงเดือนมกราคมซึ่งเคลียร์นะครับแผนของเขาคือแบบชัดเจนมากนะโรมาโน่ทิ้งท้ายแบบนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ย้ายไปอยู่เชลซีนักเตะก็ไม่มีปัญหานะในการอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปอย่างน้อยๆก็จนถึงเดือนมกรานะครับถึงตอนนั้นก็ค่อยมาแบบสำรวจทางเลือกกันอีกทีอะไรแบบนี้นะครับ ยังมีเสริมอีกนะครับในเนื้อข่าวดังกล่าวเนี่ยโรมาโน่เสริมว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ซี อี โอ ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยอย่างเอ่อ เบอร์ลาด้าเนี่ยครับกับผู้บริหารสูงสุดของเชลซีเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะความสัมพันธ์นะครับซึ่งตอนนี้กำลังมีการเจรจากันอยู่แบบต่อเนื่องนะเกี่ยวกับดีลดีลนี้นะครับ ด้วยการคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยโรมาโน่บอกว่าเอ่อ here we go นะครับมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โอ้โห ก็ใกล้แล้วใกล้อีกเนาะเกี่ยวกับดีลดีลนี้นะครับซึ่ง มันก็ คือตอนนี้ที่ทำให้ดีลดีลนี้มันช้าเนี่ยผมเชื่อเลยว่าสำหรับแฟนๆที่ติดตามเกี่ยวกับข่าวข่าวนี้ก็คงจะคาดเดาไปในทิศทางเดียวกันซึ่งแบบพ้องต้องการแน่ๆนะผมเชื่อแบบนั้นเลยก็คือเรื่องของค่าตัวนั่นแหละที่สัดส่วน ช่องว่างมันยังคงแบบ แบบไงแบบมองไม่ตรงกันอะไรแบบนี้นะครับเชลซีต้องการประมาณนั้นแมนยูต้องการประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับคือตอนนี้ก็คงยัง หาแบบไงแบบขยับช่องว่างให้มันมาแบบอยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องการได้อะไรเงี้ยนะครับยังไม่เจอนะครับยังหาจุดลงตัวไม่เจอก็เลยทำให้ดีลดีลนี้ครับมันยังคงแบบยืดเยื้อนะคือไอ้เรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับการ์นาโชเนี่ยคือเขายอมรับนะครับในในข้อเสนอที่เชลซีส่งมาให้นะครับเหลือแค่เรื่องของค่าตัวนะครับเท่านั้นสำหรับดีลดีลนี้เนาะก็รอกันต่อไปครับว่าจะได้บทสรุปเมื่อไหร่เพราะตอนนี้ก็ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับอยู่อีกราวๆสัก สอง สัปดาห์นะครับก็จะปิดลงแล้วนะครับในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ ข่าวต่อมาครับเรียกว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเกี่ยวกับทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ Team of the Year เนาะซึ่งผู้รักษาประตูครับเป็นแมตต์เซลของ Nottingham Forest ครับกองหลังสี่ตัวมีมีรอสเคอร์เคสนะครับเวอร์จิลฟานไดวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกาเยสนะครับกองกลางสามตัวมีเดคเคนไรท์กราเวนเบิร์กอเล็กซิสแม็กอริสเตอร์โอ้โหอ่านมาจนมาถึงตอนนี้แบบลิเวอร์พูลติดบานเลยนะก็แบบไงแบบคู่ควรนะครับเพราะว่าทีมเป็นแชมป์นะครับ สามกองหน้าด้านบนครับเป็นมูซาร่านะคริสวูดนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยนะครับ ซึ่งไอ้รายล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งจะเผยรายชื่อให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบไปนี่ก็เดี๋ยวต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวต่อกันเลยมีประเด็นแบบยาวยืดเลยนะครับวันนี้เพราะว่าเจ้าตัวครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ไปร่วมงานในพิธีนี้นะครับไปรับรางวัลในพิธีนี้ไม่พอแต่ก็มี statement นะครับแถลงการใน Story ไอ จี ด้วยนะเกี่ยวกับ สถานการณ์ที่มันตึงเครียดระหว่างเขากับนิวคาสเซิลนะครับ โดยเนื้อความใน statement คำแถลงการของอีซักใน Story ไอ จี ส่วนตัวของเขานะครับเขาได้ไล่ยาวไว้แบบทำนองว่าผมภูมิใจนะที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพให้ติดทีมยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยอ่ะสิ่งแรกเลยและสิ่งสำคัญที่สุดผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและทุกคนที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะที่คอย support สนับสนุนผมมาโดยตลอดคืนนี้ผมไม่ได้ไปร่วมงานในพิธีนะเพราะมันมีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างเลยเลยรู้สึกว่าการไปร่วมงานมันไม่เหมาะสม ผมเงียบมานานแล้วนะในขณะที่คนอื่นพูดความเงียบนี้มันทำให้ผู้คนสามารถเอาไปนำเสนอเรื่องราวในแบบฉบับของตัวเองกันได้แม้จะรู้ว่ามันไม่ได้สะท้อนต่อสิ่งที่พูดและตกลงกันเอาไว้เบื้องหลังแล้วจริงๆโอ้อันนี้จะสื่อถึงอะไรกันนะ อ่ะมาต่อมาต่อนะครับ ความจริงก็คือมันมีการให้สัญญากันเอาไว้โอ้และสโมสรก็รู้จุดยืนของผมมานานแล้วการทำตัวราวกับว่าปัญหาเหล่านี้เพิ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่นั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะเมื่อคำสัญญาถูกทำลายลงและความไว้วางใจได้ถูกทำลายลงความสัมพันธ์ก็ไม่อาจจะดำเนินต่อไปได้นั่นคือสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับผมและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของทุกคนแต่มันไม่ใช่แค่ตัวผมเองอะ ซึ่งใจความหลักๆเลยก็คือชัดเจนมากนะทุกคนก็คือมันมีการสัญญากันเอาไว้ระหว่างสโมสรกับอีซักนั่นเองว่าเออถ้ามาถึงจุดนั้นคุณต้องปล่อยตัวผมนะเพราะถ้าหากผมต้องการย้ายขึ้นมาเนี่ยคุณต้องปล่อยตัวผมอะไรแบบนี้นะครับแต่แล้วก็เนี่ยครับสถานการณ์ที่เราได้รู้กันปัจจุบันก็คือนิวคาสเซิล ไม่ต้องการปล่อยตัวอีซักในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามครับเนี่ยครับพออีซักออก statement แบบนี้สโมสรก็ไม่ได้แบบนิ่งดูดายนะ ไม่ได้แบบนิ่งเฉยครับ สวนกลับเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของสโมสรกันบ้างครับว่าแบบมี action อย่างไรนะ <laughs> ทางฝั่งสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเช่นกันนะครับว่าเราผิดหวังนะที่รับการแจ้งเกี่ยวกับโพสต์บนโซเชียลมีเดียของอเล็กซานเดอร์อีซักเมื่อช่วงเย็นนี้ เราขอชี้แจงอย่างชัดเจนเลยนะว่าอเล็กยังคงอยู่ภายใต้สัญญาอเล็กก็คือหมายถึงอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแต่สโมสรเขาเรียกแบบย่อๆนะ และไม่ได้มีคำมั่นสัญญาใดๆเลยอย่างเป็นทางการของสโมสรว่าอเล็กสามารถย้ายออกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เราต้องการรักษาผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราเอาไว้แต่เราก็เข้าใจดีว่าผู้เล่นแต่ละคนก็ต่างมีความต้องการเป็นของตัวเองและเราก็รับฟังความคิดเห็นของพวกเขาดังที่อเล็กและตัวแทนของเขาได้อธิบายไปแล้ว เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของทีม และกองเชียร์แฟนๆของเราอยู่เสมอในทุกๆการตัดสินใจและเราขอยืนยันอย่างชัดเจนเลยนะว่าเงื่อนไขการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นั้นยังไม่เกิดขึ้นเราไม่คาดเลยนะว่าจะได้บรรลุข้อตกลงเหล่านั้นได้นี่คือสโมสรฟุตบอลที่เราภาคภูมิและมีประเพณีอันน่าภาคภูมิใจและเรามุ่งมั่นที่จะรักษาบรรยากาศแบบครอบครัวของเราเอาไว้อเล็กยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะและจะได้รับการต้อนรับให้กลับมาด้วยเมื่อเขาพร้อมที่จะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งโอ้นะครับ ก็เป็นการปฏิเสธอย่างชัดเจนเนาะจาก statement อย่างเป็นทางการของสโมสรนะว่าไม่ได้มีคำมั่นสัญญาใดๆระหว่างสโมสรกับนักเตะเลยนะว่าซัมเมอร์นี้จะขายนักเตะออกไปนะเพื่อความต้องการของนักเตะด้วยอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้มีคำมั่นสัญญาเหล่านี้แต่นักเตะยืนยันโอ้โหแสดงว่าเรื่องเรื่องนี้ครับต้องไม่ฝั่งสโมสรก็ฝั่งนักเตะที่ต้องเป็นฝ่ายโกหกแล้วแน่ๆนะครับโอ้โหเรื่องนี้มีคนโกหกอย่างแน่นอนเนาะเพราะว่านักเตะก็ยืนยันแบบชัดเลยว่าได้ตกลงกันไว้เบื้องหลังแล้วอะใช่ไหมนะครับแต่สโมสรเนี่ยประกาศชัดเจนเลยว่าไม่ได้มีคำมั่นสัญญาอย่างเป็นทางการของสโมสรเลย โอ้ย ก็ <laughs> เรื่องนี้จะจบลงอย่างไรครับตลาดซื้อขายนักเตะอย่างที่บอกไป ในเดียวก่อนหน้านี้ของการ์นาโชนะว่าอีกสองสัปดาห์ว่าสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยจะมีพลิกลิ้นบ้างหรือเปล่านะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่เหลือนี้ของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะเอาจริงๆก็ในท่อน statement เนี่ยก็มีท่อนสำคัญเลยใช่ไหมที่พวกเขาก็ยืนกรานแบบชัดเจนอะต้องการรักษาแข้งสำคัญรายนี้เอาไว้แล้วก็ไม่คาดว่าจะได้บรรลุในเงื่อนไขดังกล่าวด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่าแบบท้ายที่สุดแล้วนะครับว่าจะแบบมีพลิกล็อกเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าก็ไม่พลิกโผล่ก็คือนิวคาสเซิลไม่ขายอีซักออกไปนั่นเอง พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ข่าวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรดริโก้กันบ้างนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาที่เรอัลมาดริดเปิดลังซานติอาโกบานาเบลต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่าเนี่ยนะครับเจ้าตัวมีชื่อเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นอีกครั้งนะครับโดยแข้งชาวบราซิเลียนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการลงเล่นเอ่อสิบห้านาทีต่อเกมนะภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซนับตั้งแต่ช่วงศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับโดยทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยโรมาโน่เขาบอกว่ายังคงต้องการโรดริโก้นะและเป็นเป้าหมายสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อซาวินโญ่ได้ย้ายไปร่วมทีมสเปอร์แล้วนั่นเองทำให้จนถึงตอนนี้ระหว่างโรดริโก้กับแมนซิตี้ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับ มาดูบทสัมภาษณ์สั้นๆของชาบีอลอนโซถึงสถานการณ์ของโรดริโก้กันอีกครั้งนะครับเพราะเมื่อวานผมก็ได้เอ่อเอามาฝากท่านผู้ชมแล้วด้วยใช่ไหมในคลิปเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรดริโก้อันนี้มันก็มีเพิ่มขึ้นมาไงพอนักเตะหลุดโผล่ออกจาก line up สิบเอ็ดตัวจริงของเรอัลมาดริดในเกมเมื่อคืนนี้ โดยอลอนโซเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าโรดริโก้เหรอ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกผมเชื่อใจในตัวโรดริโก้อยู่แล้วมันเป็นเพียงเกมนี่คือการตัดสินใจของผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมยังเชื่อใจในตัวแข้งรายนี้แต่กรูไม่ส่งลงสนามก็แค่นั้นเองนะครับ <laughs> ก็น่าเสียดายนะอันนี้ผมแบบโดยความเห็นส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยโรดริโก้ครับแน่นอนผมเชื่อเลยว่าทุกท่านก็เห็นเหมือนกันแข้งระดับนี้แข้งความสามารถระดับนี้ไม่ควรที่จะมาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับคือถ้าคุณย้ายไปอยู่ทีมแบบ top ๆของยุโรปไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเซเรียอาลีกเอิงอะไรเงี้ยคุณเป็นตัวจริงให้กับทีมนั้นๆได้เลยแต่ไม่ใช่กับมาดริดในตอนนี้ซะแล้วสินะครับเออก็น่าเสียดายนะถ้าหากแบบต้องเป็นเพียงแค่แข้งสำรองเพราะเดี๋ยวจบซีซั่นนี้ก็ต้องไม่ลืมไงว่ามีมหกรรมฟุตบอลโลกรออยู่นะครับถ้าหากคุณเป็นเพียงแข้งตัวสำรองแบบนี้นะครับผลงานก็ลุ่งลุ่งดอนดอนอาจจะไม่ดีเท่ากับตอนเป็นตัวจริงก็ได้ไงใช่ไหมแข้งสำรองนะครับ มีผลงานลุ่งลุ่งดอนดอนแบบนี้คุณอาจจะไม่ติดเข้าไปอยู่ในทีมบราซิลชุดแบบสุดท้ายก็เป็นได้นะเออนะครับน่าเสียดายนะครับถ้าหากแบบต้องไม่ได้ไปลุยศึกฟุตบอลโลกด้วยอะไรเงี้ยนะครับสถานการณ์ในสโมสรก็แย่อยู่แล้วพอไปทีมชาติก็แย่อีกอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้ครับก่อนจะกล่าวลาท่านผู้ชมเมื่อกี้เราพูดถึง ผู้ที่ติดทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ไปแล้วใช่ไหมแต่ไม่ได้แบบแสดงความยินดีกับโมซาลาห์เลยเนาะแข้งวัยสามสิบสามปีรายนี้เนี่ยโอ้โหก็ยอดเยี่ยมนะครับเป็นแข้งรายแรกที่คว้ารางวัลนี้ไปครองได้ถึงสามสมัยนะยินดีกับบังโมด้วยนะครับโอ้โหเราเผยแค่แบบสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงใช่ไหมนะครับยังไม่ได้แบบแสดงความยินดีกับเจ้าของรางวัลยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับแสดงความยินดีกับบังโมด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับฝากรบกวนท่านผู้ชมอีกเช่นเคยท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาหรือจะเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะก่อนจะออกไปนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรงี้ฝากด้วยนะครับเวลาเรามาอัปเดตคลิปข่าวสารที่เป็นคลิปคอนเทนต์แบบนี้ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามนั่นเองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ